ทำอะไรอยู่ ซื้อขนมมาฝาก ใจ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ จ้ารีบไปรีบมา
จ้ารีบไปรีบมา
นานจุง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด
สวัสดีค่ะ เจาะข่าว
ดิฉันสมศรีชวีวัน
ดิฉันศักดินามารตี
วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์โรคระบาดชนิดหนึ่งนะคะ ที่กำลังฮอตฮิตติดชาร์ตในตอนนี้ มันคือโรคอะไรนะคะ คุณศักดินา
โรคกาฬโรคค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะก็กำลังมีการระบาดในหลายประเทศนะคะ รวมถึงในประเทศไทยด้วยค่ะ ก็จะเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะคะ ที่มีแหล่งรังโรคก็คือสัตว์จำพวกฟันแทะนะคะ เช่นหนู สุนัข แมวค่ะ แล้วก็หมัดของสัตว์เหล่านี้ค่ะ โดยเชื้อสาเหตุนะคะก็คือเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่ชื่อว่า Yersinia pestis นะคะ โรคกาฬโรคนะคะก็สามารถติดต่อได้ในทุกเพศแล้วก็ทุกอายุค่ะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและไม่ได้รับการรักษานะคะ ก็จะมีอัตราตายสูงถึงร้อยละ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โดยโรคนี้นะคะมักจะเกิดจากการที่คนถูกหมัดของสัตว์ฟันแทะกัดนะคะ ซึ่งอาจติดมากับสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ เช่นสุนัขแมวนะคะ แล้วก็บางรายอาจมีการสัมผัสเชื้อโดยตรงนะคะ หรือการหายใจเอาละอองฝอย เสมหะ น้ำมูกน้ำลายนะคะ ที่มีเชื้อจากผู้ที่เป็นโรคนะคะ หรือว่าจากหนูหรือจากหมัดของหนูนะคะ สูดเข้าไปในร่างกายนะคะ คือแล้วก็โรคนี้นะคะ จะมีระยะฟักตัวของโรคนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีอาการแสดงนะนะคะ คล้ายๆกับโรคไข้หวัดค่ะ
ดังนั้นนะคะท่านผู้ชมเราจึงควรมีการป้องกันและควบคุมโรคเหล่านี้นะคะ คือ หนึ่ง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์หนูนะคะ โดยจัดบ้านเรือนให้สะอาดเรียบร้อย อย่าให้มีเศษอาหาร แล้วก็กำจัดหนูด้วยยาฆ่าแมลงนะคะ สอง ก็คือฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์ที่กำลังจะเดินทางหรือว่าอาศัยอยู่บริเวณที่พบโรคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ เมื่อชาติต้องการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.
อ้าวปิดทำไมอ่ะ
ก็มันมีแต่ข่าวน่าเบื่อดูไปก็เปลืองไฟเปล่า
นั่นมันข่าวโรคที่กำลังระบาดนะเธอไม่กลัวเหรอ
โอ๊ยโรคเลิกอะไรกันมันไม่ติดกันง่ายๆหรอกนะร่างกายแข็งแรงดีออก
แกนี่นะต้องเป็นถึงจะรู้สึก
ฉันไม่คุยกับพวกแกแล้วโทรหาที่รักดีกว่า
เออเออแล้วแต่เลยงั้นฉันไปละ
งั้นฉันพาหันนี้ไปฉีดวัคซีนดีกว่า ไปนะบุ๋มไปเจอกัน
บาย
ฮัลโหลที่รักอยู่ไหนทำอะไรกับใครกินข้าวหรือยังกินกับใคร เอ๊ะทำไมไม่ตอบล่ะ
นึกว่าจะไม่ต้องการคำตอบละ เขาอยู่บ้านครับ
พรุ่งนี้ว่างไหมไปเที่ยวกันเขาเบื่อเบื่อ
พรุ่งนี้เขามีนัดไปยิงกระต่ายกับเพื่อนอะตัวจะไปกับเขาไหม
ไปดีไปดีน่าสนุกจังพรุ่งนี้เจมารับเขานะ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเคค่ะ
บุ๋ม บุ๋ม
อ้าวมาไปไหนมา
มาหาแกนี่แหละ พอดีว่าแม่ฉันไม่ไหวฉันได้กลับบ้านด่วนนะแก ฉันว่าจะพาหนีมาฝากแกสักสองสามวัน
ได้สิไม่มีปัญหา
ขอบใจมากนะแก งั้นรบกวนอีกเรื่องละกัน ช่วยพามันไปฉีดวัคซีนให้หน่อยสิ
ได้สิ
ขอบใจมากนะแก ฉันต้องรีบขึ้นรถแล้วล่ะ
โอเคเดินทางปลอดภัยจ้า
บาย จ้าบายเจอกัน
บ๊ายบาย
ขอบใจมากนะ
เห็นต้องไปฉีดยาเลยเนาะแกดูแข็งแรงจะตายพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่า มาดีมาดี นี่นี่มานี่ เอ้ย อันนี้อันนี้
มาตรงเวลาดีนี่หว่า
ไม่ได้หรอก ต้องรีบหน่อยสิ
ไปไปไป
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ไหนไหนไหนนี่ทำไม
งู
ไหน ไหนงูแค่หญ้าเนี่ยนะ งู
ไปไปไป สาวสาวงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
บุ๋มอยู่ไหนทำไมไม่มาเรียน
ไม่ค่อยสบายอ่ะ
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เหมือนจะเป็นไข้มีคลื่นไส้ด้วยอ่ะแก
เขาว่าไปหาหมอเหอะ
มารับหน่อยสิเราไปไม่ไหว
เออโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปรับนะ
จ้า
จ้าบ๊ายบาย
นั่งรอคุณหมอสักครู่นะคะ ขอเชิญคุณซีรีน่าเข้าพบคุณหมอด้านในค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรมาคะ
ก็เป็นไข้หนาวสั่นปวดศีรษะปวดตามร่างกายคลื่นไส้อ่อนเพลียอาเจียนด้วยค่ะ
คุณได้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
คุณได้ไปสัมผัสแมว สุนัข หนู หรือสัตว์ฟันแทะมาหรือเปล่าคะ
ก็ ไปเล่นหนูของเพื่อนแล้วก็ไปยิงกระต่ายที่ป่าค่ะ
ค่ะ งั้นเชิญคุณที่ห้องตรวจก่อนนะคะ
ค่ะ
จากผลตรวจนะคะ คุณเป็นกาฬโรคค่ะ
จริงเหรอคะหมอ แล้วดิฉันต้องทำยังไง
อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อาการของคุณยังไม่ร้ายแรง สามารถรักษาให้หายได้ เดี๋ยวหมอจะสั่งยาให้คุณไปทานนะคะ
ขอบคุณค่ะหมอ
ค่ะ
ขอเชิญคุณซีรีน่ารับยาด้วยค่ะ นี่เป็นยาคลอแรมเฟนิคอลนะคะ คุณต้องทานยาติดต่อกันเป็นหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
รบกวนเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีแนะนำการปฏิบัติตนเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคกาฬโรคค่ะ หนึ่งนะคะ สำรวจหนูและหมัดหนู โดยการควบคุมและกำจัดโดยใช้ยาฆ่าแมลง และป้องกันไม่ให้มีหนูมากัดนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดคืออย่าให้หมัดหนูมากัดค่ะ สอง สำรวจหนูที่อยู่อาศัยในบริเวณบ้านและกำจัดดังนี้ค่ะ ควรกำจัดหนูโดยใช้ยาสารเคมีประเภทคาร์บาเมตโรยไว้ตรงทางเดินของหนูนะคะ จากนั้นในวันรุ่งขึ้นจะกำจัดหนูและเบื่อหนูโดยการให้ฉีดยาฆ่าแมลงประจำบ้านในบริเวณตัวของหนูนะคะ เพื่อให้ทำลายหนูที่ยังคงเหลือ จากนั้นจึงจะฆ่าหนูค่ะ สาม อย่าไปสัมผัสกับสัตว์ฟันแทะนะคะ เช่น หนูกระรอก ถ้าจะจับไปทิ้งต้องสวมถุงมือค่ะ สี่ ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของคนชุมชนในแออัด ทำความสะอาดชุมชนให้ดีขึ้น การกำจัดขยะมูลฝอยเป็นแหล่งสะสมของหนูนะคะ และให้สุขศึกษาแก่ประชาชน สิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ห้า ให้วัคซีนแก่ผู้ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรค ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ขอให้ปฏิบัติด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันจะถามความสุขใช่ไหม ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคัน แต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปราย เขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มไม่มาสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝน บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน ถ้ามองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นจุดที่เคยเดินทางตามหามานาน ไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่